สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้านขายของญี่ปุ่นมือสองนะคะ จะพามาดูพวกถ้วยกาแฟ ถ้วยชามเซรามิกต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปเจาะรูกระถางแล้วก็ปลูกแคคตัสต้นเล็กๆอะค่ะ พวกกระถางเนี้ยนะคะ ใบละประมาณ 10 20 30 บาท แล้วแต่รูปทรงและก็ ขนาดนะคะ อย่าง ใบนี้ค่ะ 10 บาท ก็แต่ว่าไม่มีรูนะคะ เราต้องเอาไปเจาะเอง เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นกระถางมา เขาเป็นแก้วน้ำ ถ้วยชาม ใบนี้ชอบมาก ถูกใจมากเลย แต่ยังไม่รู้ราคานะคะ ราคาเนี่ยส่วนมากเขาจะคิดรวม ก็คือหยิบไปก่อน แล้วเขาก็จะคิด ราคารวมเลย ปกติถ้าใบเล็กๆก็อยู่ที่ประมาณ 10 20 30 บาท แล้วแต่รูปทรงและก็ขนาด เมื่อนำไปถึงบ้านแล้วเราก็เอาไปเจาะรูเอง เพราะว่าเขาเป็นถ้วยชามอะค่ะ เขาไม่ได้เป็นกระถาง แต่ว่า สามารถปลูกได้นะ แคคตัสปลูกในกระถางเซรามิก ถ้วยเซรามิกได้ ถ้าใบใหญ่หน่อยก็ เอาไป จัดสวนถาดแคคตัส ซึ่งท้ายคลิปนะคะก็จะมี 3-4 ต้นที่เคยทำไปแล้ว ไว้ให้ดูกันนะคะ นี่คือบรรยากาศร้าน ขายของญี่ปุ่นมือสอง ให้ดูแค่คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะวันนี้แค่ขับรถผ่านมาแล้วมองเห็นกระถางใบเล็กๆแบบน่ารัก ก็เลยแวะเข้ามาดูเฉยๆ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมีให้ดูว่าได้มากี่ใบได้มายังไงบ้าง แต่ว่าไม่มีวิธีเจาะกระถางนะคะ เพราะว่า เคยทำคลิปแล้วมันเจาะไม่สำเร็จอะค่ะ กระถางแตก แต่คลิปที่ เจาะสำเร็จอะไม่ได้เอามาลง แต่จะมีตัวอย่างให้ดูว่าได้ไปทั้งหมดกี่ใบ แล้วก็เคยปลูกแล้ว แล้วก็น้องก็สวยงามมากทีเดียว นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระถางแกะน้อยใบละ10 บาทนะคะ ที่ได้มานี่คือใบละ10 บาท แต่ว่าพวกนี้ไม่มีรู คือเราต้องมาเจาะรูเองอย่างที่บอก ใบละ10-20 บาท บางทีก็เบื่อกระถางพลาสติกแล้วก็ สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเจาะรูแล้ว พวกนี้ก็เขาคิดราคาตามรูปทรงตามขนาด แล้วแต่ร้านนะคะ บางร้านก็ แพงกว่านี้หน่อย หรือถ้าบางร้านก็อาจจะได้ถูกกว่านี้หน่อย อันนี้เป็นถาดที่เอาไว้ใส่ แคคตัสเด็ดสด อันนี้ว่าจะเอามาจัดสวนถาด ถ้าวันไหน ได้จัด จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ อันนี้สวยมากเลย ไม่แน่ใจว่าอันเก่าเป็นแก้วอะไร แต่ว่าเขาไม่มีรูนะคะ อันนี้ต้องมาเจาะรูเองเนี่ยค่ะ เขามาเป็นแบบนี้คือไม่มีรู แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างแก้วที่ได้มาใบละ10 บาท แล้วก็เอามาใส่หางกระรอก หางลิง นี่ค่ะ อันนี้ขนนก กับกระถางกระต่ายน้อย ใบละ10 บาท อันนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นนี้ค่ะ ในแก้วกาแฟใบละ10 บาท น่ารักใช่ไหมคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ